ต่อไปเป็นกลุ่มที่ห้าแล้วนะครับยารักษาโรคจิตเภทเมื่อกี้พูดถึงบิวโพไบออนว่ามันมีผลต่อจิตเภทเพราะมันไปมีผลกับสารสื่อประสาทตัวหนึ่งที่มีชื่อว่า เพราะไปยุ่งกับสารสื่อประสาทตัวหนึ่งที่มีชื่อว่า จำไม่ได้ว่าเริ่มเบลอๆแล้วให้ดูหน้านี้ก็แล้วกันนะ โรคจิตเภทคิดว่าจะเกี่ยวข้องกับสารสื่อประสาทตัวไหนครับ ข้อกอโดปามีนข้อขอซีโรโทนินข้อคอนอร์อะดรีนาลีนข้องอกาบาข้อจออะซิทิลโคลีน ซีโรโทนินนี้ต้องเกี่ยวเพราะว่ามันเกี่ยวข้องเรื่องอารมณ์พฤติกรรมด้วย ถ้ามีมากเกินไปโดยเฉพาะ frontal lobe ถ้ามีมากเกินไปจะไปมีผลทำให้โดปามีนหลั่งน้อยทำให้เกิดให้เกิดโรคจิตเภทด้านลบอ่ะอันนี้เกี่ยวซีโรโทนินเกี่ยว โดปามีนเกี่ยวไหม เกี่ยวโดปามีนก็เกี่ยวถ้ามีมากเกินไปจะเกิดจิตเภทด้านบวก ไปลงลึกกันไปซิว่า จิตเภทด้านบวกด้านลบที่อาจารย์พูดเมื่อกี้มันคืออะไร โรคจิตเภทภาษาอังกฤษคือ schizophrenia อ่านว่า schiz เขียน schizophrenia นั่นแหละแต่อ่าน schizophrenia คือโรคจิตเภทจิตเภทแบ่งออกเป็นด้านบวกกับด้านลบด้านบวกก็คือ positive symptom ด้านลบคือ negative symptom ถ้าออกเป็นภาษาอังกฤษได้ไหมครับ ได้ positive ก็บวก negative ก็ลบนั่นเองนะครับ ทีนี้จากที่เราพูดเรื่อง เรื่องของว่าสารสื่อมันไปมันทำให้ผลเกิดโรคอะไรโดปามีนเกี่ยวข้องกับเรื่องการเกิดกลุ่มจิตเภทกลุ่มอาการด้านบวกซีโรโทนินเกี่ยวข้องกับจิตเภทด้านลบเดี๋ยวจะมีแผนภาพอธิบายให้เข้าใจมากขึ้นนะครับเดี๋ยวอดใจไว้ก่อน สาเหตุสาเหตุนะครับสาเหตุ สาเหตุของกลุ่มจิตเภทด้านบวกคือมีโดปามีนทำงานมากเกินไปหรือหลั่งมากเกินไป ด้านลบ มีโดปามีนหลั่งน้อยเกินไปโดยเฉพาะบริเวณ frontal lobe แต่ที่มันหลั่งน้อยเพราะว่าซีโรโทนินบริเวณนี้หลั่งมาก โอเคนะครับของด้านลบนะ ทีนี้ ถ้าเราอยากรักษากลุ่มอาการด้านบวกเราจะให้ยาที่มีฤทธิ์เป็นยังไงครับ จะกระตุ้นให้โดปามีนทำงานมากขึ้นหรือให้ทำงานน้อยลง ให้ทำงานน้อยลงเป็นอย่างนั้นแหละ ยับยั้งการทำงานหรือยับยั้งการหลั่งให้ทำงานหรือว่าหลั่งน้อยลงนะครับ ถ้าจิตเภทด้านลบ negative symptom เกิดจากซีโรโทนินบริเวณ frontal lobe ตรงนี้หลั่งมากทำให้โดปามีนหลั่งน้อยเราอยากรักษากลุ่มอาการด้านลบเราจะให้ทำยังไงครับ ยับยั้ง ยับยั้งซีโรโทนินยับยั้งซีโรโทนิน ครับนั่นคือ concept ยาเขาคิดแบบนี้ครับเขาก็ไปดูก่อนว่าโรคเกิดจากสาเหตุอะไร เราจะออกแบบยายังไงเพื่อให้รักษาโรคนี้ได้เขาก็ไปออกแบบยาที่เป็นโครงสร้างทางเคมีออกไปไปจับกับตัวรับไปจับอะไรในสมองอะไรเงี้ยนะครับ นั่นคือคนที่คิดเรื่องยา อ่ะทีนี้ อาจารย์ก็จะพาไปดูนิดนึงว่าไอ้โรคจิตเภทกลุ่มอาการด้านบวกด้านลบมีอะไรอาการผู้ป่วยเป็นยังไงบ้าง ด้านบวกทำไมเขาเรียกด้านบวกเพราะมันเป็นลักษณะเป็นเบ้อเวอร์เป็นเพ้อเป็นคลั่งเป็นบ้า ไปไปในทางนั้นอาการมีอะไรบ้างเช่นประสาทหลอน หูแว่วได้ยินนางฟ้ามากระซิบอะไรเงี้ยนะครับจะเป็นพวกผู้ป่วยจะเกิดการหลงผิด ไม่สามารถสื่อสารเป็นคำพูดได้อะไรเงี้ยนะครับพวกนี้จะไม่อยู่ในโลกของความเป็นจริงอ่ะคือไม่สามารถสื่อสาร ไม่สามารถรับรู้เป็นเหตุเป็นผลได้นั่นคือผู้ป่วยจิตเภทนะครับ กลุ่มอาการด้านลบ จะเป็นคล้ายๆกับผู้ป่วยซึมเศร้า กลุ่มอาการด้านลบจะคล้ายๆกับผู้ป่วยซึมเศร้าพวกนี้จะไม่ค่อยแสดงออกทางอารมณ์ไม่กระตือรือร้นเก็บตัวเงียบๆอยู่คนเดียวไม่ค่อยพูดค่อยจาอะไรพวกนี้นะครับ แต่การวินิจฉัยต้องให้หมอวินิจฉัยเพราะวินิจฉัยค่อนข้างยากมีขั้นตอนการวินิจฉัยเยอะ จากรักษากลุ่มอาการด้านบวกเรารู้ว่าเกิดจากโดปามีนทำงานมากก็ไปลดโดปามีนเมื่อที่เราพูดกันเมื่อสักครู่นะครับถ้าอยากรักษากลุ่มอาการด้านลบต้องไปยับยั้งซีโรโทนินลดซีโรโทนินลงนะครับเหมือนที่เราว่ากัน อันนี้พาไปเจาะลึกหน่อยนึงจะได้เข้าใจเรื่องของจิตเภทนะครับจะทันไหมเนี่ย เลทสักยี่สิบนาทีไหวไหมครับ เก่งนะครับทีนี้ อาจารย์พาไปดูสมองนิดนึงพาไปดูสมองนิดนึงเส้นสีน้ำเงินนั้นเส้นสีน้ำเงินที่ล่างล่างล่างนะครับเส้นสีน้ำเงินที่กระจายไปทั่วสมองเนี่ย เป็นเป็นเส้นประสาทที่มีการหลั่งโดปามีน จะพบว่ามันไม่ได้มันไม่ได้หลั่งโดปามีนเฉพาะเฉพาะเฉพาะสมองบริเวณใดบริเวณหนึ่งมันทอดไปตามสมองส่วนต่างๆทีนี้สมองส่วนต่างของคนเราทำหน้าที่เหมือนกันไหมครับ ไม่เหมือนกันเราจึงพบว่าผลของโดปามีนนั้นจึงไม่ได้มีผลแค่อันเดียวจากที่เราเรียนเราก็ยังรู้ว่ามันเกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหวเกี่ยวข้องกับเรื่องของอารมณ์พฤติกรรมถูกไหมครับ ถ้าโดปามีนหลั่งบริเวณนี้ บริเวณที่ปลาย ปลายกล่องคำพูดชี้ไปตรงนี้นะครับบริเวณนี้ชื่ออะไรช่างมันยังไม่ต้องจำในชั่วโมงนี้นะครับ พบว่าโดปามีนที่หลั่งบริเวณนี้จะมีผลต่ออารมณ์ และก็พฤติกรรมถ้ามีการหลั่งมากในบริเวณนี้ จะเกิด schizophrenia positive symptom ก็คือกลุ่มอาการด้าน ด้าน ด้านบวกด้านบวกด้านบวกอาการด้านบวกก็กลับไปย้อนดูสไลด์เมื่อกี้ว่าว่ามีอาการยังไงนะครับ ถ้าอยากรักษาก็ต้อง ลดการทำงานของโดปามีนลง บริเวณนี้เราเรียกว่า frontal lobe สมองส่วนด้านหน้าอย่างเงี้ย frontal lobe จะมี ที่สมองบริเวณนี้นอกจากหลั่งโดปามีนแล้วสมองบริเวณนี้ยังมีเส้นประสาทอีกเส้นหนึ่ง หลั่งโดปาหลั่งซีโรโทนินเหมือนกันโดยพบว่า หากซีโรโทนินหลั่งมากโดปามีนจะหลั่งน้อย ถ้าซีโรโทนินหลั่งน้อยหรือทำงานน้อยโดปามีนจะทำงานมากขึ้น โดปามีนอยู่บริเวณนี้ก็มีผลต่อเรื่องของอารมณ์และก็การตัดสินใจเหมือนกัน โดยพบว่าถ้าซีโรโทนินหลั่งมาก คนไข้จะเกิด negative symptom คือกลุ่มอาการด้านลบดังนั้นจากรักษากลุ่มอาการด้านลบต้อง ลดการทำงานของซีโรโทนินลงนะครับก็จะรักษากลุ่มอาการด้านลบได้ที่สมองบริเวณอื่นๆอย่างบริเวณนี้นะครับ อย่างบริเวณนี้เกี่ยวข้องกับเรื่องการเคลื่อนไหว ถ้าโดปามีนหลั่งน้อยเราจะพบว่าคนไข้จะเกิดความผิดปกติด้านการเคลื่อนไหวเรียกว่าเกิดพาร์กินสันเดี๋ยวเราจะพูดถึงโรคต่อไปนะครับ ถ้าจะรักษาก็ต้องเพิ่มโดปามีน แต่ระวังการเพิ่มโดปามีนในการรักษาพาร์กินสันเพราะถ้าโดปามีนเพิ่มมากขึ้นแล้วคนไข้จะเกิดอะไรขึ้น เกิดจิตเภทด้านบวกได้ใช่ไหมครับเพราะมันก็มีผลได้เหมือนกัน อ่ะไปดูที่สมองอีกบริเวณหนึ่งบริเวณนี้สมองเป็นติ่งๆตรงนี้ จำได้ไหมครับมันคืออะไรครับ ต่อมต่อมใต้สมองที่เรียกชื่อว่าภาษาอังกฤษว่าพี pituitary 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 นะ pituitary บริเวณนี้ เป็นที่สร้างฮอร์โมนตัวหนึ่งคือโปรแลคติน โปรแลคตินจะพบว่าบทบาท ของโดปามีนควบคุมการหลั่งโปรแลคตินได้เหมือนกันเพราะว่าเส้นสีน้ำเงินมาควบคุมจนถึงจนถึง pituitary ใช่ไหมครับถ้าโดปามีนหลั่งมาก โปรแลคตินจะหลั่งน้อย ถ้าโดปามีนหลั่งน้อย โปรแลคตินจะหลั่งมาก ทีนี้ ถ้าโดปามีนหลั่งน้อยโปรแลคตินหลั่งมากโปรแลคตินจะไปกระตุ้นต่อมน้ำนม ให้ให้ทำงานมากขึ้นให้สร้างน้ำนมทำให้เซลล์ขยายมากขึ้น อาจารย์กำลังจะพูดถึงประเด็นนี้ครับ อาจารย์กำลังจะพูดถึงประเด็นนี้ ถ้าอาจารย์ป่วยเป็นจิตเภทกลุ่มอาการด้านบวก พวกเราจะให้ยาที่มีฤทธิ์ยังไงไปรักษาอาจารย์นะครับ ถ้าอาจารย์เป็นจิตเภทด้านบวก โดปามีนทำงานมากหรือน้อย ถ้าเป็นอาจารย์จิตเภทด้านบวกโดปามีนหลั่งมากหรือน้อย หลั่งมากเราจะให้ยาที่มีกลไกเป็นไงครับ ยับยั้งการทำงานของโดปามีน ถ้าอาจารย์กินยาเข้าไป คิดว่ายาอาจารย์จะไปออกฤทธิ์เฉพาะตรงนี้ไหมครับ จะมีผลต่อตรง pituitary ด้วยไหม ด้วย ถ้าอาจารย์กินยาไปยับยั้งการทำงานของโดปามีน โดปามีนก็ทำงานน้อยลง ถ้าโดปามีนทำงานตรงนี้น้อยลง จะเกิดอะไรขึ้นต่อโปรแลคตินครับ โปรแลคตินจะหลั่งมากสิ่งที่ตามมาถ้าอาจารย์กินยาตัวนี้ไปนานๆคืออะไรครับ อาจารย์จะมีน้ำนมเต้านมอาจารย์จะโตได้ถามว่าอาจารย์ happy ไหมถ้าอาจารย์เป็นผู้ชาย อาจารย์ไม่ happy อาจารย์ไม่ happy อาจารย์ที่บอกว่าเฮ้ยกินยาตัวนี้เข้าไปปุ๊บมันได้ผลในการรักษาโรคนี้แต่อาการข้างเคียงมันก็มีนะยามันมีทั้งคุณและก็โทษนะครับโอเค แต่แต่มันจะดีอย่างนี้ครับ ถ้าอาจารย์ถ้าอาจารย์มีภรรยาอาจารย์มีภรรยา อาจารย์มีภรรยาและภรรยาอาจารย์คลอดลูกน้ำนม น้ำนมของแฟนอาจารย์ไม่ไม่มีเลย ไม่มีเลย อาจารย์จะให้ยาแบบไหนเพื่อให้เพื่อให้แฟนอาจารย์มีน้ำนมมากขึ้น ก็ให้ยาต้าน ต้านโดปามีนเพื่อให้โดปามีนเพื่อให้โปรแลคตินทำงานมากขึ้นเขาก็เอาไปประยุกต์ใช้แบบนี้ได้เหมือนกันนะครับคือเอาเอาข้อเสียไปเป็นข้อดีก็ได้ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเอาไปใช้เป็นอะไรนะครับ โอเค ที่พูดมาทั้งหมดเพื่ออยากให้เข้าใจ เข้าใจสมองที่เกี่ยวข้องกับโดปามีนแล้วเราจะเอาไปรักษาจิตเภทได้ เราจะเอาไปรักษาพาร์กินสันได้นะครับ โอเคนะครับแล้วเราจะเข้าใจยาครับอาการข้างเคียงได้มากขึ้น โอเคทีนี้ลงเรื่องของยาแล้วนะครับ ยารักษาจิตเภทมีอยู่สองกลุ่มครับ กลุ่มแรกคือกลุ่ม first กลุ่มเก่า กลุ่มแรกๆดั้งเดิม กับกลุ่มที่สองคือกลุ่มใหม่คือกลุ่ม second ไม่ต้องไปจำครับไม่ต้องไปจำไม่ต้องไปจำ first second นะครับ แต่ไปดูไปดูชื่อยาชื่อยาจริงๆมีเยอะแยะมากมายครับเอามาให้ เอามาให้รู้จักอยู่ห้าตัวแต่จริงๆจำอยู่สักสี่ตัวก็พอนะครับเน้นๆก็มี haloperidol chlorpromazine risperidone กับ clozapine ครับเดี๋ยวอาจารย์จะพูดให้ฟังว่าแต่ละตัวมันสำคัญยังไงนะครับ กลไกในการออกฤทธิ์ยาในกลุ่มเก่า ยาในกลุ่มเก่าที่เป็น first generation จะยับยั้งการทำงานของโดปามีนครับ กลุ่มใหม่จะยับยั้งการทำงานของซีโรโทนิน มากกว่าโดปามีน อ่ะพูดง่ายๆว่าให้จำว่ากลุ่มใหม่ก็ยับยั้งซีโรโทนินนั่นแหละครับแต่มันยับยั้งด้วยโดปามีนได้น้อยหนึ่งนะทีนี้ถามว่าถามว่าแล้วยาพวกนี้ เอาไปใช้รักษาอะไรคิดว่ายากลุ่ม first generation ยากลุ่มเก่าไปรักษากลุ่มด้านไหนครับ ด้านบวกเพราะมันเพราะมันยับยั้งโดปามีนโดปามีนที่ทำงานเยอะ กลุ่มที่สองเอาไปรักษาอะไรครับ ด้านลบด้านบวกได้ไหม ได้เพราะมันต้านอะไรด้วย ต้านโดปามีนด้วยถูกต้องครับ สรุปกลุ่มแรกกลุ่มดั้งเดิมรักษาได้เฉพาะด้านบวก กลุ่มที่สองรักษาได้ทั้งบวกทั้งลบแต่ลบดีกว่าสงวนไว้ใช้ในลบดีกว่า ไอตัวโคลซาปีน ตัวนี้กาสามดาวนะครับกาสามดาวแนะนำในผู้ป่วยที่มีแนวโน้มฆ่าตัวตาย กาสามดาวไว้นะครับ จะมีคนไข้จิตเภทบางบางคนที่มีลักษณะเพ้อคลั่งอยากฆ่าตัวตายได้ก็มี หรือเป็นด้านลบแล้วง้อยง้อยซึมเศร้ามากๆคล้ายๆกับซึมเศร้าที่บอกว่าเราบอกเรื่องฆ่าตัวตายพวกนี้ก็จะมีผลได้ อาการข้างเคียงอาการข้างเคียง ทีนี้ อาการข้างเคียงเมื่อกี้อาจารย์พูดไปถึงเรื่องของโดปามีน ว่ามันอยู่สมองแต่ละส่วนมันควบคุมอะไรได้มันมีส่วนหนึ่งที่ควบคุมเรื่องการเคลื่อนไหวใช่ไหมครับถ้าเคลื่อนไหวน้อยจะมีปัญหาเรื่องการเคลื่อนไหวเอ้ยถ้าโดปามีนหลั่งน้อยจะมีปัญหาเรื่องการเคลื่อนไหว ยาเราไปรักษากลุ่มอาการด้านบวกยับยั้งการทำงานของโดปามีน เพราะฉะนั้นโดปามีนทำงานน้อยลงรักษาจิตเภทด้านบวกได้แต่สิ่งที่ตามมาก็คือคนไข้จะมีการเคลื่อนไหวผิดปกติ จะมีการชักเกร็งสั่น สั่นแบบนี้ได้สั่นพาร์กินสันได้คอบิดเกร็งได้อาการเหล่านี้เราเรียกว่า อี พี เอส อี พี เอส อี พี เอส ก็มาจากคำว่า extra pyramidal side effect เดี๋ยวพวกเราไปเปิดไปเปิด ไปเปิดหาคำนี้เพิ่มเติมแล้วกันนะครับแต่จะขอเรียกย่อๆว่า อี พี เอส เป็นความผิดปกติเรื่องของการเคลื่อนไหว จะเป็นอาการข้างเคียงจากยากลุ่มที่หนึ่งได้ เต้านมโตเมื่อกี้พูดไปแล้วนะครับเต้านมโต ขอใส่ศัพท์ภาษาอังกฤษสักนิดหนึ่งนะครับศัพท์ตัวนี้น่าสนใจดี gynecomastia แปลว่าเต้านมโตนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องไปจำข้างล่างไม่ต้องจำนะครับ ส่วนกลุ่ม second กลุ่มที่สองเกิด อี พี เอส น้อยกว่าเกิด อี พี เอส น้อยกว่าแต่โคลซาปีนที่เราบอกว่า แนะนำใช้ในผู้ป่วยที่ฆ่าตัวตายนั้นตัวนี้ อาจจะทำให้ผู้ป่วยมีน้ำหนักเพิ่มได้อาจจะไม่เหมาะกับคนไข้ที่มีน้ำหนักเกินนะครับ เอาสรุป สรุปนะจำอะไรไม่ได้ เสร็จไหมเนี่ยนะครับจำอะไรไม่ได้จำยา จำหน้านี้ให้ได้จำสไลด์นี้ให้ได้นะครับยาจิตเวชมีสองกลุ่มก็คือกลุ่มดั้งเดิมที่เอาไปรักษากลุ่มอาการด้านบวกกับกลุ่มใหม่ที่รักษากลุ่มอาการได้ทั้งบวกทั้งลบแต่ว่าเน้นไปที่ลบมากกว่านะครับ ยากลุ่มเดิมอาการข้างเคียงค่อนข้างมาก อ่ะยารักษากลุ่มอาการด้านบวก เปิดจากชีตตอบก็ได้ครับว่ามียาอะไรบ้างครับ ฮาโลเปอริดอลกับ คลอโปรมาซีนให้จำสองตัวนะครับจำสองตัวจำสองตัว ยารักษา เออจริงๆยากลุ่มใหม่ก็รักษาได้นะก็รักษากลุ่มอาการด้านบวกได้นะครับตัวริสเปอริโดนกับโคลซาปีนก็รักษาได้นะนะครับถ้าพูดถึงว่าถ้าพูดถึงว่ารักษากลุ่มอาการด้านบวกนะครับแต่ถ้ารักษาเฉพาะด้านลบคืออะไรครับ ริสเปอริโดนกับ โคลซาปีนนะครับโคลซาปีน ยารักษาผู้ป่วยจิตเวชที่แนะนำในผู้ป่วยฆ่าตัวตายอ้าวขึ้นมาซะแล้ว โคลซาปีนนะครับ อาการข้างเคียงที่จากการกินฮาโลเพอริดอลมีอะไรบ้างครับจากการกินยาในกลุ่มที่หนึ่ง อโนโต gynecomastia อี พี เอส ใช่ไหมมีความหงุดหงิดด้านการเคลื่อนไหวสั่นชักเกร็งคอบิดอะไรหลังแอนอะไรพวกนี้ได้นะครับ เป็นพวกนั้นแหละนะครับ นี่นะครับ